เรื่องใหญ่
ครับ
ของเราเดลินิวส์เนี่ยเล่นเรื่องนี้มาหลายหลายวันแล้ว
หลายวันแล้ว
น่าจะเป็นสัปดาห์แล้วเรื่อง
เรื่องขยะพิษ
ครับ
กรณีขยะพิษ
ครับ
นะฮะขยะพิษเนี่ยก็คือเป็นขยะนะฮะที่ส่งออกมาจากประเทศ
จากต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ประเทศต่างประเทศ
มันมัน
ส่วนใหญ่ประเทศจีน
ต่างประเทศ สุดครับผม
มันเป็นขยะอันตรายที่ต้องมีการทำลายด้วยวิธี
ขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็น
เออ
ใช่เป็น
พวกเศษซาก
เออ
อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแผงวงจร
โทรศัพท์มือถือหรืออ่าคอมพิวเตอร์อะไรใช่
เออคือมันมีสารตกค้างในดินนะ
มาตู้คอนเทนเนอร์ครับมาทางเรือนะฮะมาส่วนใหญ่มาจากจีนนะครับ
ครับ
ใช่ฮะ
มาที่ท่าเรือ
แหลมฉบัง
แหลมฉบังปรากฏว่ามีบริษัทที่ได้รับอนุญาตเนี่ยยี่สิบสอง
ครับ
บริษัทนะครับ
ครับ
ยี่สิบสองบริษัทรับทำลายขยะ
แต่ว่าได้รับอนุญาตเนี่ยก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะนำเข้าขยะทั้งหมดได้
ครับ
นะปรากฏว่าก็สำแดงกัน
อืม
เป็นเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช่ขยะพิษนะฮะสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยกรมศุลกากรที่เป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยนะเรื่องนี้นะฮะ
เออ ใช่
จะใช้วิธีการตรวจสอบโดยการสุ่มตรวจเท่านั้นเพราะนั้นมันเลยมีขยะพิษเนี่ยเล็ดลอดออกมาปัญหาคืออะไรฮะปัญหาคือขยะพวกนี้เนี่ย
ทำลายถูกต้องหรือเปล่า
มันไม่สามารถทำลายได้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เราก็อาจสงสัยเอ๊ะทำไมเขาจะต้องเอาขยะเข้าประเทศนะฮะมันมีบริษัทพวกนี้จริงๆนะโดยการแยก
รับจ้างรับจ้างทำลายขยะ
แยกขยะบางส่วนนะเอามารีไซเคิลได้
เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนบางบางส่วนที่มันมีค่า
มีค่า
เช่น
อืม
ทองแดงทองเหลือง
ใครจะไปรู้ว่า ในโทรศัพท์มือถือของทุกท่านเนี่ยจริงๆแล้วมันมีทองคำด้วยนะ
อ่ะอย่างพวกเนี้ยอ่ะ
ทองคำแต่มันส่วนเล็กน้อยมาก
มันเล็กน้อยมากไอ้กากที่เหลือนี่แหละ
ครับผม ครับ
ที่เป็นปัญหานะฮะทำให้
ครับใช่ใช่
มันมีสารพิษตกค้างวันนี้ไปตากแดดตากฝนฝนตกลงมา
อืม
ชะ
ไอสารพิษชะน้ำลงแม่น้ำต่างๆเนี่ย
ก็อยู่ในชั้นดิน
ครับเป็นมลพิษ
เป็นมลพิษครับนี่แหละปัญหานี้ที่ทำให้เกิดปัญหาครับคุณจอม
ครับผม ครับก็อย่าง ก็ทางอย่างเมื่อวานนี้ครับทาง
อืม
พลโทเอ่อพลตรีวรยุทธ์แก้ววิบูลย์พันธ์นี่นะครับก็
ครับ อืม อืม
พร้อมร่วมกับทางนางทิติรัตน์แสงงามในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็เจ้าที่อุตสาหกรรมจังหวัด
ครับ
ฉะเชิงเทราเนี่ยครับก็ร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบบริษัท
ครับ อืม
เหอเหอเจี้ย เอ็นเตอร์ไพรส์
อืม อืม
ในตำบลท่า ท่าถ่านอำเภอพนมสารคามหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนมาว่าบริษัทนี้แหละเปิดรับ
อืม อืม
ไม่เชิงลักลอบนะแต่ว่าเหมือนกับว่า มัน
ทำไม่ได้มาตรฐาน
ไม่ได้มาตรฐาน
ไปเจออะไรครับไปที่เกิดเหตุ
ก็โหเจอกองขยะ
อืม
ก็คือผมเรียกว่ากองขยะแล้วเป็นกองขยะอิเล็กทรอนิกส์
อืม อืม
กองแบบพะเนินเทินทึกเลย
อืม
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งชาวบ้าน
ครับผม
ห้าโลสามโลเนี่ยได้กลิ่น
อืม
อืม
มามันแสบจมูก
อืม
ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะเหมือนกับได้รับทางจังหวัดนี้ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนไว้แล้วแต่ว่ามัน
ครับ
ด้วยความที่ เรื่อง ติดเรื่องงานเอกสารเพราะว่าทางทางตัวบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเอกสารถูกต้องแต่แต่วันวันนี้ก็เลย
อืม ครับ
เข้าไปตรวจสอบ
อืม
ยกขบวนกันไปเลยแบบผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเข้าไปปรากฏว่าไม่ได้มาตรฐานจริงๆ
อ่า
ก็ทำให้ ทางเจ้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยสั่งปิดทันทีเลยนะ
อืมอืมอืม
สั่งปิดทันทีก็ถือว่าเป็น เริ่มและเริ่มเริ่มเอาจริงเอาจังแล้วเจ้าที่บ้านเมืองเริ่มเอาจริงเอาจัง
อืม อืมอืมส่วนทางด้านอธิบดีกรมศุลกากรครับคุณกุลิศสมบัติศิริก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนายนเป็นต้นไปคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้ฮะ
ก็จะใช้มาตรการเอาจริงเอาจังกับบริษัทที่นำเข้า ขยะอุตสาหกรรมขยะอุตสาหกรรมขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือจะตรวจทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่นำเข้ามาเลยถ้าพบว่าเกินที่สำแดงไว้หรือไม่ตรงตามสำแดงไว้จะถูกจับ นะแล้วก็ถูกปรับด้วย
จริงๆ ครับจริงๆของกรมศุลเนี่ยเขามีเครื่องเอ็กซเรย์นะ
อืม อืม
เอ็กซเรย์ที่สามารถคือไม่ต้องไปเปิดตู้ผู้คอนเทนเนอร์หรอกแต่มันเอ็กซเรย์ได้เลย
อืม อืม
เอ็กซเรย์แล้วก็ให้ เอาภาพพวกนี้เนี่ยยิงส่งให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
ดูได้โดยตรงเลยว่าเอ้ยชิ้นส่วนที่เอ็กซเรย์เห็นเนี่ยเป็นอะไรบ้างผิดไหมผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บางทีบริษัทพวกนี้เนี่ยต้อง เรียกว่ามีสปิริตแล้วกันนะกับประเทศไทยบ้าง
อ่า อ๋อ อ๋อมีสปิริตอีกแล้วครับผม
อ่าผม เขาเรียกว่าปูแล้วเก็บไง
ครับผม
นำมาใช้กับสปิริตในการทำงานบ้างเพราะว่าอะไร
ครับ
ลำพังเนี่ยประเทศเราเนี่ยก็มีขยะพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะ
ครับผม
เรากำจัดก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะ
คุณยังคิด อยากจะได้ผลประโยชน์ทางการค้าแต่ว่าคุณไม่รับผิดชอบต่อสังคมไง
มีสปิริตก็ต้องปิดโรงงานเองเลยไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่หรือไงฮะ
นะ ไม่ใช่สปิริตก็คือว่าคุณต้องไม่นำเข้าที่มันเกินสำแดงนะต้องนำเข้าตามที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะแล้วก็การ
อ๋อไม่นำเข้าอ๋อครับผม อ่า
จำกัด
ครับ
กำจัด
กำจัด
กากที่เหลือทิ้งนะฮะจากการแยกแล้วเนี่ยต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ ครับ อ่า
นะเพราะว่าสุดท้ายนี่คุณแค่เผา
เผาแล้วก็ทำลาย
เผาง่ายสุดไงเผาก็มันก็หายไปปรากฏว่าโอ้โหฝุ่นพวกมลพิษต่างๆมันกระจายอยู่ตามอากาศ
และเศษซากที่เหลือเนี่ยดันเอาไปกลบฝัง
อ่า
เออมัน
กลบฝังในพื้นที่ที่แบบบางทีไปเช่าที่จนชาวบ้านเขาไม่รู้อีหน่วยเน่เ
เออ
อืม
อ้านี่ทำไมอยู่ดีที่ตรงนี้มันเหม็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออมันมันก็
อ่า
อ่า
มีสารพิษที่ทำลายไม่ได้นะ
ใช่
เรื่องนี้เนี่ยนะขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
หนังสือพิมพ์เดลินิวส์เราเคยเสนอข่าวมาแล้วเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะครับโดยนักข่าวของเรานะนักข่าวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ฮะ ครับผม ครับผม
คุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามนะครับมีหมู่บ้านหนึ่งมีตำบลหนึ่งนะฮะในอำเภอคล้องชัยที่กาฬสินธุ์เนี่ยเรียกว่าทำธุรกิจนี้ทำอาชีพนี้กันเป็นล่ำเป็นสันเลยชาวบ้านอ่ะ
ครับ ครับครับ ทำอาชีพนี้ยกหมู่บ้านเลย
ยักษ์ตำบล
ทั้งทั้งทั้งตำบลเลย
ทั้งตำบลเลย
อืมครับ
แยกขยะกันทั้งตำบลเลยเข้าไปนี่เห็นกองขยะเป็นภูเขาเหล่ากาเลย
โอ้โหแล้วไม่
เราจะมาตรวจสอบความคืบหน้ากับนักข่าวของเรานะคุณยุทธนาครับว่า
อ่าครับครับ
ไปถึงไหนแล้ว
ครับครับครับ
นะคุณยุทธนาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับออกรายการสดหน้าหนึ่งวันนี้เดลินิวส์ไลฟ์นะครับ ไอหมู่ไอตำบลที่ว่าเนี่ยครับที่ว่าอยู่ในอำเภอคล้องชัยที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะ
ครับ ครับตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายกันนิดหนึ่งสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยเราเคยนำเสนอเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ขยะรีไซเคิล
ครับผม ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
ตอนนั้นเนี่ยลงไปในพื้นที่ของตำบลโคกสะอาดครับ
ครับ
แต่ว่าในพื้นที่ของอำเภอฆ้องชัยเนี่ยณวันนี้ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่า
ครับ
พื้นที่ในเรื่องของขยะในเรื่องของความสกปรกเนี่ย มันเกิดขึ้นในสองพื้นที่
อืม
คือเขาจะแยกโซนกัน
ครับ
คือโซนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตำบลโนนศิลาเริง
ตำบลโนนศิลาเริง
โนนศิลาเริงเนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของพลาสติกพลาสติกขวดน้ำพลาสติกอะไรก็ช่างเนี่ยคือเขาจะนำไปรีไซเคิลกัน
อ่า ครับ
แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในในส่วนของตำบลเนี่ยเขาก็จะเน้นไปในเรื่องของเซียงกงเซียงกงพวกจักรยานยนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาก็จะไปแยกคัดแยกไอ้ตัวไหนดีเขาจะเก็บไว้
อืม ครับ
ซึ่งในอีกทีนี้ในส่วนที่สองโคกสะอาดโคกสะอาดเนี่ยก็จะมีรวมเหมือนกัน
ครับ
ก็จะมีในส่วนของพลาสติกแต่ว่าที่ร้ายกว่านั้นนะครับเป็นในส่วนของขยะอิเล็กทรอนิกส์
อืม ครับ
ที่ที่ก่อนหน้านี้สี่ห้าปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดของเราขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าปัญหามลพิษมลภาวะเนี่ยมันสูงมาก
อืม
โดยเฉพาะบริเวณนู้นเนี่ยคือเขาจะมีลักษณะของรูปแบบที่ตอนที่ทำข่าวตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีรูปแบบการเผา
ครับ
คือคือคือพอเขาแกะไอ้เศษวัสดุที่เป็นทองเหลืองเป็นทองอะไรที่อาจจะอยู่ในซิมโทรศัพท์อาจจะอยู่ในเครื่องโทรศัพท์แบบเนี้ย
อืม
แล้วก็พอที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเอาพลาสติกพวกนั้นเนี่ยไปเผา
อืม
และทีนี้ไปเผาเนี่ยเขาจะไปเผาอยู่ที่อบตโคกสะอาด
ครับ
เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยปัญหาก็คือมันมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพพอไปตรวจขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางอากาศหรือแม้แต่น้ำเนี่ย
อืม
มันก็จะมีปัญหากระทบพี่น้องประชาชน
ครับ
คือคือหลังจากที่ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเอ่อก่อนหน้านั้นเดลินิวส์ของเราเนี่ยเราทำข่าวทิ้งเอาไว้จบที่ว่าเอ่อกรมควบคุมมลพิษเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการจัดสรรงบคือคือจัดสรรงบไปก่อสร้างเตาเผาขยะพวกนี้
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้รับรายงานมาจากท่านนายอำเภอประสูติหอมบันเทิงซึ่งเป็นนายอำเภอฆ้องชัย
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเตาเผาขยะยังคงไปเผาอยู่ที่เดิม
อ๋อ
ผมก็เลยงงว่าเออมันมันมันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะแล้วงบประมาณไปไหนแล้วครับเนี่ย
เพราะว่าตอน อะไรนะครับ
งบประมาณไปไหนแล้วครับถ้าอย่างนั้น
คือคือตรงเนี้ยครับจะต้องไปตรวจสอบกันเพราะว่าจริงๆแล้ว
อ่า
สี่ห้า ปีคือทำข่าวรู้สึกของเราจะตามอยู่เจ็ดวันเลยนะ
ครับผม
จะทำข่าวอยู่เจ็ดวันแล้วจะมีสกู๊ปด้วย
ทีนี้ อ่าทีนี้คุณคุณยุทธนาสรุปนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยเอ่อสรุปแล้วตอนนี้มีตำบลที่
ครับ
ทำกิจการเกี่ยวกับคัดแยกขยะเนี่ยทั้งหมดสามตำบลใช่ไหมฮะ
สองตำบลสองตำบล
สองตำบลคือ
มีตำบลโนนศิลาเริง
ครับผม
แล้วก็ตำบลโคกสะอาดซึ่งเป็น
ก็คือทั้งทั้งตำบลนี่
ซึ่งเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์
แยกขยะกันทั้งนั้นเลยมีบางส่วนก็พลาสติกบางส่วนก็เซียงกงก็คือพวกชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้อ่า
และยังคงมีการเผาอยู่ครับยังคงมีการเผาตามท้องไร่ปลายนาอยู่ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวฝากคุณยุทธนาดำเนินการต่อเลยนะครับดูว่าความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรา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 มาคุยข่าวกันใหม่
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่แหละนี่แหละนายแพทย์สมเกียรติศิริรัตน์พฤกษ์นะฮะนายแพทย์ ผู้ทรงคุณวุฒิของกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาเป็นห่วงนะพื้นที่เนี้ย
เออเรื่องขยะมันจะ
ครับ
เรื่องขยะเนี่ยเพราะว่ามันมลพิษ
ครับ
เออแล้วคนจะเป็นเป็นโรคเหมือนกับอาการที่เกิดจากการรับโลหะหนักเข้าไปในเลือดมันก็
ชาวบ้าน อืมนี่แหละนี่แหละนะเดี๋ยวเรา
อืม
ปัญหาสุขภาพเยอะมาก
มาตรวจสอบกันต่อนะเดี๋ยวเราอาจจะมาออกรายการเดนิวหน้าหนึ่งวันนี้
ครับผม
special เลยคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ครับผม